กับพวกเราได้ทราบว่า พระตถาคตเคยบัญญัติเรื่องอะไร อะไรที่ไม่เคยบัญญัติ อย่างที่พระองค์ได้ ทรงตรัสไว้ ว่าให้ แสดงสิ่งที่พระองค์บัญญัติ แสดงสิ่งที่ตถาคตบัญญัติว่าเป็นสิ่งที่ตถาคตบัญญัติ แสดงสิ่งที่ตถาคตภาสิทธิ์ว่าเป็นสิ่งที่ตถาคตภาสิทธิ์ แสดงสิ่งที่ตถาคตประพฤติปฏิบัติมาว่าตถาคตได้ประพฤติปฏิบัติมา ผู้ที่กระทำอย่างนี้ ชื่อว่าเป็นผู้ทำมหาชนให้มีความสุข ทำความเจริญแก่มหาชน ผู้นั้นจะประสบสิ่งซึ่งเป็นบุญเป็นอันมากและเขาเป็นผู้ทำพระสัทธรรมให้ตั้งมั่น แต่ถ้าผู้ใด แสดงสิ่งที่ตถาคต ไม่ได้บัญญัติ ว่าพระองค์บัญญัติ สิ่งที่พระองค์ไม่ได้ภาสิทธิ์ ไปแสดงว่าพระองค์ภาสิทธิ์ สิ่งที่พระองค์ ไม่ได้ประพฤติมาว่าพระองค์ประพฤติมา หรือไปแสดงสิ่งที่พระองค์บัญญัติว่าไม่ได้บัญญัติ สิ่งที่พระองค์ภาสิทธิ์ว่าไม่ได้ภาสิทธิ์ สิ่งที่พระองค์ประพฤติมาว่าพระองค์ไม่ได้ประพฤติมานั้น บุคคลนั้นเป็นผู้ทำมหาชนให้หมดสุข ทำความพินาศแก่มหาชน และตนเองจะประสบสิ่งมิใช่บุญเป็นอันมาก และเขาเป็นผู้ทำพระสัทธรรมให้อันตรธานและเสื่อมสูญไป พระอานนท์ถามตถาคตว่าอะไรคือสิ่งที่มิใช่บุญเป็นอันมากที่เขาจะต้องประสบ ตถาคตบอกว่าเขาจะไปตั้งอยู่ในนรกตลอดหนึ่งกัป นี่คือการที่เหมือนกับเราเนี่ยไปโกหกพระศาสดาของเรา นะ ไปดัดแปลงพระธรรมคำสอนของพระองค์ อะไรที่พระองค์ ไม่เคยบัญญัติก็ไปบอกว่าบัญญัติ หรือที่พระองค์บัญญัติก็บอกว่าไม่ได้บัญญัติ นะ หรือที่พระองค์ไม่ได้ภาสิทธิ์ไปบอกว่าภาสิทธิ์ไม่ได้ประพฤติมาบอกว่าประพฤติมา หรือเอาชื่อของผู้เจ้าเนี่ยไปใช้ ในทางที่ไม่ถูกต้องก็เหมือนกับเป็นการกล่าวตู่พระศาสดาด้วยถ้อยคำอันไม่จริง ซึ่งแม้แต่ปริพาชกเดรัจฉีลัทธิอื่น ก็ยังไม่ค่อยกล้าจะทำอย่างนี้ นะ